หากเราจะพูดถึง KamenRider V สาม หนึ่งในสัญลักษณ์ที่แฟนๆ ไม่เคยลืม ก็คือมอเตอร์ไซค์คู่ใจ นามว่า Hurricane ยานพาหนะดีไซน์สุดเท่ที่พุ่งทะยานฝ่าเปลวเพลิงและสายลม ไปพร้อมกับ V สาม โดยในสมรภูมิมันจะเปรียบเสมือนปีกของวีรบุรุษสีเขียว ผู้ต่อสู้เพื่อความยุติธรรม จนทำให้ Hurricane คันนี้กลายเป็นหนึ่งในยานพาหนะที่น่าจดจำที่สุดของจักรวาลไรเดอร์ โดยมันจะถูกสร้างขึ้นจาก สอง รุ่นพี่อย่าง Double Rider เพื่อให้ V สาม ใช้เป็นยานพาหนะตัวหลัก ซึ่งจะอ้างอิงต้นแบบมาจาก Suzuki ที เอ็ม สองห้าศูนย์ และยังติดตั้งใบพัดไต้ฝุ่น เพื่อเร่งความเร็วตามสีที่เปลี่ยนไป นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนแบบพิเศษ อย่างการเรียกใช้งานโดยอัตโนมัติ เพราะทั้งหมดจะเป็นข้อมูลที่อัปเกรดจาก New Cyclone เพื่อใช้ในการต่อสู้อย่างแท้จริง ทีนี้เมื่อพูดถึงสมรรถนะของ Hurricane ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่ธรรมดา เพราะมันสามารถขับเคลื่อนด้วยความเร็วจาก สองร้อยถึงหกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งจะเป็นการยกเครื่องยนต์แบบพิเศษที่ใช้ระบบอย่าง Hyperjet จนมอเตอร์ไซคันนี้สามารถพยุงตัวเองให้บินขึ้นไปบนกลางอากาศได้ ในตลอดการเดินทางของ KamenRider V สาม Hurricane จึงเป็นเหมือนเพื่อนคู่ใจที่จะอยู่เคียงข้างกันเสมอ นับเป็นอีกหนึ่งไม้ตายเด็ดที่นำพาชัยชนะมาให้ V สาม อยู่บ่อยครั้ง และยังเป็นแรงขับเคลื่อนให้วีรบุรุษคนนี้เผชิญหน้ากับศัตรูทุกรูปแบบ ดังนั้น Hurricane จึงไม่ใช่แค่ยานพาหนะ แต่จะเป็นถึงพันธมิตรที่พุ่งทะลุขอบฟ้าไปพร้อมกับความยุติธรรม ซึ่งหากคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม แล้วมาเจอกันใหม่ในเรื่องถัดไปของจักรวาล tokusatsu